วันนี้จะมาทำบราวนี่กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนย ไข่ไก่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา ผงโกโก้ ช็อกโกแลตชิพ ไวท์ช็อกโกแลตชิพ เบกกิ้งโซดา ขั้นแรกนำเนยละลายและน้ำตาลทรายใส่ลงในชามผสม คนให้เข้ากัน ใส่กลิ่นวานิลาและไข่ไก่ คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายได้มากที่สุด จากนั้นร่อนแป้งและผงโกโก้ใส่ลงในชามผสม คนตะล่อมให้เข้ากัน แล้วใส่เบกกิ้งโซดาแล้วผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมช็อกโกแลตชิพและไวท์ช็อกโกแลตลงในเนื้อขนม เทใส่ถาดอบที่รองด้วยกระดาษรองอบเกลี่ยให้ทั่วนำเข้าที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เรียบร้อยแล้วค่ะบราวนี่